ไป let's go.
Let's go.
<laughs>
Let's go.
ไปมะละกอไปเลย
ไปได้มะละกอแล้วไปเลยเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะ
นายกนายกนายกนะคะหน้ามันลงสอสอนะเนี่ย
สอสอ
เออ ลงสอสอแถวนี้นะนี่
ฟีดฟีดฟีดๆดูเฉย
อันนี้ดูเฉย
ดูเฉยๆการกินไม่ได้
ๆตัวเล็กไป
สวยมาก
one two three
เดี๋ยวหนูส่งให้นะรอเดี๋ยวรอให้มีสัญญาณก่อน ไอคิวบอกที่ไร่ไม่มีสัญญาณอา
So you're feeding you're feeding the fish to get it.
อ่าถ่ายไว้ดีแล้วลูกทุ่ง
ใช่อีกอยู่ค่ะ
อ่ามือ
ไอ้คนมาหาปลาเนาะ
อ่า
ครับกำลังมาหาปลาครับเพราะได้คนเนี่ย
เออเฟซเฟซมัน
พูดพูดภาษาอังกฤษยังเนี่ยพูดภาษาอังกฤษยังเนี่ยสองคนเนี่ย
หมดแล้ว
หอดยูทูบเลยฝรั่งชมสวนวันนี้
อาการ
ตาค่ะตามีตามี
นี่เหรอพี่ได้ไหมลูกได้ของให้ให้อาเปล่าได้อยู่นะโอเคอาถึงแล้วถึงแล้วเราอ่ะ
ของกินมืดของกินอาหารอันนี้กล้วยกล้วยกล้วยเออมะละกอสุกมะละกอสุกดูดูดูมะละกอสุกอ๋อมะละกอสุกนี่นี่พี่พี่พี่นี่มะละกอสุก
Papaya.
Papaya. Papaya.
เจอในรูปเนาะ
มาต้องลงมาต้องลงดึงเราลองดูดิว่าลุงลุงเขาจะเหวี่ยงได้กี่ตัว ตอนนี้มีเชือกดึงหัวเหรออ๋อมันต้องให้มันจมก่อนใช่ไหม
นี่นี่เอาเอาเอา
น้ำเริ่มตัวดิ
หวยโลกแล้ว
มดด
มดดำ
ผมมากิน
ำ
โอ้ช่วยนะช่วยนะ
โอ้
โอ้ยรวยหน่อยรวยหน่อย
โอ้เนี่ยเลือกเอาตัวใหญ่ๆคุณ
รวยเนี่ย
My father
เออบิ๊ก
เออ my พ่อ
ใช่ของใส่เหรอ
ว่าพ่อใหม่เขาจะได้รู้ว่าเป็นใคร
เออ
โอ้ยนี่นี่ก็บ่น้อยนาเด้อทั้งพี่เออ
ของตัวใหญ่
ทั้งนี้ก็บ่น้อยนะ
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่เลย
ดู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 
เครื่องเครื่องเครื่อง โอ้ปลาปืนปลาบึกไข่ปลาบึกไข่
มันจิ้มมือ ดูดูกี่พี่ดำพี่ดำ
ใหญ่มันใหญ่ เดี๋ยวดู
ปลาช่อนเอาปลาช่อนนี่
ปลาช่อนก็เอา เอาเลย
ใหญ่ใหญ่เงี้ย
ดูดิ มันกลางแข้งมันมันมันอันแข็งดิ
อย่าไปใกล้ลูก
นี่
มันสิมันสิถึง
Ah, it has. Yeah,
คุณบ่หยานโอ้ยมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่
ว่างดิเอาซะ
น้อยๆนี่
โอ้ย
ใส่ซุปมือเลยมันแข็งเนี่ย ตัวหน่อยปล่อย
ตัวหน่อยปล่อย เอาล่ะเอาตัวหน่อยปล่อยให้ซะก่อน
พี่สา is uh, brother of my
My brother?
No, not my brother. My
เอาดิเลยเนาะเดี๋ยวไปป้นที่ตาย
ตัวหน่อยให้สไตล์
Remember my have two my
ตัวใหญ่ออกก่อน
And then Pisa is the brother of พี่พี่เตี้ยพี่เตี้ย is my father, right? So Pisa kid.
Oh, I see.
And then this is one uh, is uh, three siblings.
Three brothers.
Yeah, so that's the, this is the youngest one, the older one, the middle one, the younger one. Yeah.
เอาอีกเย็นเย็น
บ่แม่นมันเชื่อเดียวที่จริงแห่ข่อยแห่หน่อยก็ยังพอเด้
ตัวใหญ่เราต้องกินตัวใหญ่ตัวใหญ่มากคนใหญ่มากตัวใหญ่
He said that we have only big fish for you.
แม่
ตายซะหน่อยเอาพี่ดำจับไม่ได้
แข็งเนี่ย
พี่ดำบอกมันตัวใหญ่เกิน
เออไง
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนึง
ไอ้น้อยเหรอเออไอ้น้อยมาเลย
เอาตัวเดียวนี่ละ
เอาตัวเดียว
โอ้ไหม
โอ้ยอันนี้ใหญ่จริง
นึกว่าตัวรุ่นใหญ่ยังมาเอาเว้ยก็งูใหญ่ทั้งมึงของบ่
เออ big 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 fish
Big, big, big fish, yeah.
ไม่ได้ตัวนึงคือกัน
ติดคอยังไม่ได้กิน
เอาไปได้ละตัวใหญ่
โอ้ยด่างเป็นจะสั่งเลยดิอย่าให้มันปักดิ
ไม่ได้ผมเลยปักตัวละลูกเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ๆนะเอาตัว big
โอ้
นี่ตัว big big โอ้โห
พญาลาก็ได้คือกัน
เข้าใจบอตัว big big
สบายคืนนี้ไม่ต้องสบายคืนนี้ไม่ต้องแปล
โอ้เราไม่ต้องเป็นแปล
ไม่ต้องแปลแล้ว
เลยเนี่ยมาแปลภาษาอังกฤษเลยอารัดา
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนภาษา
เออปลาอยู่หนองจะไปคิดอย่างนะ
บ่พ่อบ่พ่อมืออื่นมาเอาอีกก็ได้
ละประมาณเฉลี่ยหนึ่งกิโล
เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ไอ้แมคโครขายโลละเก้าสิบบาทนะบอกตัวเก้าสิบบาท
ใช่แล้ว
ตัวละร้อยโอ้โห
This one no- not for sale, for eat only, for family.
ถ้าย่างเสร็จเป็นร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบ
If you you barbecue
Barbecue.
thirty thirty บาท
เอาตัวใหญ่ก่อน
เรื่องนี้เลย
ตัวหน่อยปล่อย
ตัวใหญ่ๆลูกเดียว เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอา
ตัวน้อยปีหน้าเจอกัน
หมดแล้วลูกหมดหมดย่างไปย่างหนี
อุ่นมาหายาย
เปิด
ไอ้อุ่นในนี้โลกมนมดอยู่ตรงนั้น
โอ้โหโอ้ยตำหน้าผากเจ็บเลย
แม่บอกขออาบน้ำสวยก่อนเดี๋ยวมา
ไม่ไม่กลับบ้านอาบน้ำอยู่
ไหนบอกขออาบน้ำสวยก่อนค่ะ
โอ้ยพ่อพ่อใครจะกลับบ้านอาบน้ำ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้หิวปลาเนี่ยเด้อ สงสารคนหิวปลาบ้าง ไป let's go.
ไปเลย